อันนี้ตลาดตลาดเดี๋ยวนี้ใช้ตลาดในเนาะในประเทศเนาะตลาดต่างประเทศเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด
ค่ะในประเทศ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีย้อนหลังเนี่ยส่งไปสปปลาวเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ ก็ส่วนมากก็แต่ก่อนข้ามได้ค่ะ
อ่า
ก็มาซื้อกันค่ะ
อืม
เขามาซื้อโดยตรงเลยและอีกอย่างพม่าก็ก็มีมีรถรับส่งพม่านะ
โอเค
ที่ที่แม่สายค่ะ
โอ้
แต่ก็ปีนี้
โอเค
<laughs> ปีนี้ยอมรับสถานการณ์ค่ะ
เอาเอาน้องรัฐใส่เข้าไปด้วยใส่เข้าไปหนึ่งตลาดต่างประเทศถ้าหัวหน้าไม่มาหัวหน้าไม่รู้นะเนี่ยว่าไม่ได้ดูรายละเอียดคือเราอยู่ใกล้ต่างประเทศเราใกล้อาเซียนส่งต่างประเทศสายตรงเราข้ามเรือไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืมนี่สิวันนี้เป็นจุดเด่น
ขอขอขออนุญาตเล่าแทนเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเอ่อปีที่ผ่านผ่านมาก่อนก่อนหน้าเนี่ยนะครับ
อืม
ในการค้าระหว่างประเทศของเขาเนี่ยเขาสามารถเอาส่งไปลาวได้นะครับ
ครับ แม่นแม่น
เพราะว่าลาวก็จะส่งต่อเข้าเวียดนามอย่างได้เลย
โอ้ไปลาวไปเวียดนามใช่ไหมโอเค
แล้วก็ ครับ แล้วก็ที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ที่เขาบ่สามารถเอาข้ามลาวได้เนื่องจาก
เอาไม้ให้เอาไม้ให้พ่อหลวงหน่อย
ตั้ง ตั้งลาวเปิดก็ปิดนะครับ
อืมอืม
ตั้งลาวตั้งลาวประเทศลาวเปิดก็ปิดประเทศนะครับ
เอาไปยังอืม
เขาบ่สามารถจะส่งสินค้าของเขาออกต่างประเทศได้ ก็แต่ว่าเอ่อเขาก็มีตังปอก้านะครับ ที่ลงต่างๆที่เป็นมาฮับซื้อในหมู่บ้านของเขา อันนี้เป็นตลาดเป็นจะกว้างกว่า
อืม
แล้วเปิ้นก็ส่งออกต่างประเทศเหมือนกันนะครับ โดยส่งไปตังมาเลนะครับมาเลแล้วก็ออกไปตังสิงคโปร์ครับ
อืม อันนี้เรื่องของเรื่องที่พ่อหลวงเล่าเนี่ยเอามาเป็นเอกสารได้ไหมเอามาเป็นเอามาเป็นว่าเออส่งไปโน่นไปนี่ราคาไอ้ที่เงินมันเป็นคิดเป็นตัวเงินน่ะได้ป่ะได้ไม่ได้
ได้ครับมันต้องเขียนเขียนนะครับเนาะมันต้องเขียนแล้วก็เอามาแนบติด
ใส่ไปในเล่มเลยไม่ต้องแนบ
เอกสารเพิ่มเอ่อมาเพิ่มมาเพิ่ม
อ่ะ เดี๋ยวนี้
มาเพิ่มครับเอกสาร
เดี๋ยวนี้ เล่มนะมีโอกาสก็เปิดโอกาสให้ให้จนถึงวันเท่าไหร่นะน้องโบ
ถึงวันอาทิตย์
ถึงวันอาทิตย์น้องรัฐใส่มาแล้วหน้าไปชั่งน้ำหนักดูกัน
ของหนูเล่มหนาแล้วลอง
ก็หนาอีกก็หนาไปสิ
ก็ชั่งน้ำหนักหัวหน้ามันจะได้ปริมาณเยอะ
ส่วน ส่วนเรื่องรายได้นะครับถ้าในการทำสวนส้มเนี่ย
คือ คือในความหมายหัวหน้านี่ชั่งน้ำหนักเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ว่าเล่มมันหนักนะหมายถึงว่าหมัดเด็ดที่หัวหน้าว่าเมื่อกี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่ว่านี่ที่ผู้หลวงว่าเนี่ยนะมันเป็นคำพูดมันไม่เป็นเอกสารใช่ไหมพ่อหลวงอีกคนหนึ่ง
มันมันได้จริงเนี่ย
<laughs> อันนี้นะต้องทำต้องถ้าได้ก็ใส่เข้าไปหนักหนักเล่มนะไม่ใช่ว่าหนักมาได้นะหนักข้างในนี่หมายถึงว่าหนักดูแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยตรงเป้าตรงประเด็นในส่วนหัวหน้าจะจะสองสองนี้ก่อนเอานะหัวหน้ามัดใจก่อน
ครับก็เรียนปหลวงบ้านนะครับก็แล้วก็ อ่าเจ้าของสวนนะครับอ่า แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอนะครับ ที่เข้ามาร่วมอ่า การประกวด เกษตรกรที่เด่นสาขาพืชสวนวันนี้นะครับ ก็แต่แต่แล้วนะครับ ก็อย่างที่หัวหน้าเดียวว่านะครับ อ่าตอนนี้นะครับเขาก็จะมีอยู่อยู่สามจุดเนาะที่เป็นคู่แข่งกันนะครับ ก็จะมีของเวียงปะเป้า ครับเวียงปะเป้านี่จะเป็นมะม่วงนะครับเนาะของเขานี่เป็นส้มนะครับ แล้วก็ ของปลาแดดนี่จะเป็นลำไยนะครับ ก็มาคัดเลือกกันนะครับเขาก็มาลองมาจากกันพอนะครับ สำหรับของในส่วนของผมนะครับ ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับว่า ไอ อ่าเพื่อจะเน้นเรื่องของอ่าความรู้และที่เขาที่จะใจในสวนเนี่ยเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เขาใจอย่างพ้องนะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ เราเขาจะใจอย่างนะครับ การฮื้อน้ำแบบระบบยศการสปริงเกอร์การใจโดรนพ่นยาการอย่างต่างๆเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่ของเจ้าของสวนที่มีเนี่ยเขาต้องให้ชัด เนาะเพราะว่า อ่าตัวนี้อ่าก็คะแนนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องนวัตกรรมอย่างต่างๆนี่นะ เนาะ ก็ขอ เขาบ่ฮู้กันนะว่าเขามีอย่างเด็ดเด็ดเด่นเด่นเนาะ
นั่ง นั่งนี้เลย นั่งนี้เลย
นวัตกรรมเขาเนี่ยนะ เขาบ่ฮู้ว่า เขามีของมัดเด็ดของเขาของเขาครับ การใจอย่างต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมี
ตี
อย่าง
่
แอร์เวย์เนี่ยคือคืออย่างเนาะเนี่ย
เจ้าไอ้เวก็คือการใจระบบน้ำนะเจ้าเจ้าสำหรับสวนนี้นะเจ้าเจ้าจะต่อน้ำแหมสระใหญ่แหมตีหนึ่งเจ้าสระใหญ่แหมตีตรงมานะเจ้าต่อแป๊บมาเจ้า การ การพ่นยาก็ใจเครื่องเจ้าใจเครื่องเครื่องพ่นเนี่ยเจ้าเครื่องพ่นสายยางเนี่ยเจ้าเครื่อง เดินเท้าเนี่ยเจ้าเพราะว่าถ้าเขาจะใจตีว่ายัง ยังว่ายังถ้าว่ามีเทคโนโลยีตีว่าเป็นโดมเนี่ยเพราะว่าสวนส้ม ในความคิดของเจ้าน่าทำมาได้เจ้าเพราะว่าโดมมันจะอยู่ข้างบนนะเจ้าเนาะแต่ว่า ใบเป็นใบเป็นอย่างมันจะมันจะแบบ น้ำยามันจะบ่ถึงตั้งปื้นเจ้า เพราะว่าเขาต้องใจเสียงใจเสียงทุนแรงเดินเจ้าแต่ว่าเขาก็ใจเดินพ่นเป็นถ้อยเนี่ยเจ้า การแต่งกิ่งก็ใจเคียงเจ้าใจเคียงก็ยังแฟนเจ้าเนี่ยพุ่นนะเจ้าใจเคียงจี้จี้จี้เนี่ยแต่ก่อนแต่ก่อนจะใจมีดหรือว่ากรรไกรนะเจ้าเนาะกับกับแต่เดียวก็ใจทุนแรงก็มี นี่ประหยัดรายจ่ายไปเยอะเลยเจ้าเครื่องทุนแรงอะเจ้า สำหรับน้ำนะเจ้าหน้าตีดีตีนี่กับสปริงเกอร์นี่ก็คือเป็นน้ำห้วยเจ้าตีต่อต่อมาก่อนนะเจ้าเนาะจากนั้นก็เดี๋ยวทานาแรงแต่แต่ถึงจะใจน้ำเจ้า ว่าตรงนี้เขาต้องใจน้ำห้วยน้ำห้วยใจได้อยู่เจ้าปีนี้อาจจะบ่เจอความแห้งแล้งเจ้า
ครับก็ ในในในส่วนนี้นะครับก็เรื่องของเทคโนโลยีและและนวัตกรรมอย่างครับก็ก็มันจะมีส่วนสำคัญเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับเพิ่นก็เน้นเรื่องของเกษตรเอ่อเกษตรอัจฉริยะต่างๆนะครับเนาะว่าเราจะแย่อย่างพ่องนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆอย่างพ่องที่เขาที่มาพอมาช่วยเราสำหรับในเรื่องการทำการเกษตรนะครับ